เออ ถ้าไปเกิดอีกชาติหน้าก็น่าจะนะ ไปสู่ สถานที่ที่มันดีกว่านี้นะครับ เออ คนจะได้เขาไม่ด่าไม่สาปแช่งเอานะ ก็เขาหวังว่าอย่างนั้นนะครับ เออ คุณดวงแขนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ กดไลค์ให้แล้วค่ะนะ ย้อนหลังให้แต่ไม่ได้เม้นอ๋อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณดวงแขก็ ทักทายกันเนาะ ก็มันก็เป็นวันหนึ่งนะครับนะ เออ ก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ <laughs> เอออวยพรนะครับ <coughs> ก็ว่ากันไป คุณสุภาพรนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ทักทายนะครับ คุณแม่สุมนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ก็ทักทายกันเนาะ นี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าไป อวยพรกันใหญ่เลยนะครับ เกี่ยวกับ แม่นอกไส้นะครับ วันนี้เป็นวัน ไปเกิด หัวเราะเลยล่ะ <laughs> ใช่ไหมเออ ยิ่งคุณใหม่ตัดต่อไปได้สนุกเลย ก็ นะ ก็อยากจะให้เขาไปเกิดที่ภพภูมิที่ดี ไม่อยากจะให้เขาอยู่แบบนี้ ใช่ไหมเป็น อยู่แบบสัมภเวสีอ่ะร่อนไปร่อนมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกเห็นไหม เออไปเกาะคนนู้นทีเกาะคนนี้ทีอ่ะถ้ามีช่องทางที่จะไปเกิดใหม่ก็ไปนะ เราก็อยากจะอวยพรให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี เออ ใช่ไหม ก็ขอให้อโหสิกรรมให้กันนะ <laughs> ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละทำยังไงได้ล่ะ เออคนเคยพูดคุยกันมาก่อนใช่ไหม ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ ก็เห็นว่าอย่างนั้นนะเออก็ ต้องอวยพรเข้าไปแหละเนาะ เออเขายิ่งไปเกิดเร็วๆได้ยิ่งดีใหญ่นะครับ บอกตรงเลยว่าเออเราก็สนับสนุนนะ แล้วก็ ตอนนี้เป็นแม่ใช่ไหมอาจจะเกิดเป็นลูกเขาก็ได้นะ <laughs> นะ จะได้ไม่ได้ทิ้งกันเอาพูดง่ายๆนะเออจะอยู่กัน ไม่ว่าชาติไหนชาติไหนก็จะอยู่กันเป็นนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป เออเพราะว่า ชาตินี้นะครับ เออ ยังไม่รับเหรอ รับไปเดี๋ยวไปวุ่นวายนะ ก็เอาไปแช่ในกระทะไว้ก่อนนะเออบอกกันง่ายๆเอาไปแช่ ในกระทะไว้ก่อน <laughs> เออไม่ต้องพูดเยอะก็เอาน้ำกระทะน่ะน้ำในกระทะเนี่ยกรอกเขาไว้ อย่าเพิ่งพูดเยอะว่างั้นเถอะ เออถ้าพูดเยอะว่าเดี๋ยวมัน จะท้องเทิงจะนะ เออก็ว่ากันไปแต่ว่า สุดท้ายนะครับ FC คนทำอะไรไว้มันก็ต้องได้แต่สิ่งนั้นแหละนะครับทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวไปวุ่นวายใช่ไหม ก็ให้เขาไปดีนะวันเกิดนะครับ ถึงวันจะเกิดแล้ว <laughs> เราก็ต้องอวยพรให้เขาไปดีนะครับ เขาอยู่แบบ สุขสงบสุคตินะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็นี่แหละนะครับ FC เนาะก็วุ่นวายกันไปพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราก็ต้องคอยดูนะครับ เย็นแน่ๆนะ <laughs> ก็นะ คือเข้ามาหันนะเอาพูดง่ายๆอ่ะ การที่เขาทำเนี่ยมันมาหันเยอะนะไอ้พวก ในทางด้านเรื่องวาจา เขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวาจาต่อไปเขาจะมีปัญหาทั้งเรื่อง เรื่องคอเรื่องปากนะครับเขาจะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเขาใช้ตรงนี้ไง ใช้ตรงนี้ไปหากินไง เขามั่นใจใช้ตรงนี้ไปหากินนู่นนี่นั่นแต่ว่า ในทิศทางนี้มีแต่คนเขา สาปแช่งอ่ะ มีแต่คนเขาด่านะครับ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไปสร้างความร้าวฉานให้เขา ถ้าป้าแกไม่รู้นะว่าวันเกิดวันไหนใช่ไหมล่ะมีคนไปบอกเนี่ย แกก็เลย อนุเคราะห์ให้นะครับอวยพรให้ ขอให้ไปสู่สุคติเขาว่างั้น <laughs> เอาไปที่ชอบนะ อ๋อขอบคุณมากคุณดวงแขนะครับ1 ถุงใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะครับ เอามาให้อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับคุณดวงแขขอบคุณครับ ก็นี่แหละนะครับบรรยากาศวันนี้ ทักทายกันไป ก็เห็นชัดเจนนะ ก็ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ วันเกิดนะครับวันเกิดปีนี้ของแม่นกไส้ก็ได้รับ ใบไปแล้วนะครับ FC นะ มีคนส่งใบมาอวยพรให้นะครับ น่าจะเป็นของศาลไทฟงนะ ยังไม่หนาวเลยนะครับวันนี้ไม่หนาวไม่หนาวเมื่อวานฝนตกอยู่ <coughs> วันนี้ก็เฉยๆนะครับไม่มีอาการหนาวเลย คืองานของเราใช่ไหมคุณอนงใช่ครับผม ก็วันนี้ก็เห็นเขา เอาเอกสารมาลงอยู่นะครับ FC นะ ว่า ทางศาลไทฟงท่านรับ เรื่องร้องเรียนไปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีนะเอาพูดง่ายๆนะเป็นข่าวดีเลยล่ะ ว่าศาลไทฟงท่านรับเรื่องแล้วนะครับ โอ้อากาศเย็นไม่หนาวใช่ไหมโอเคครับผม เป็นข่าวดี เพราะว่า วันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหม ก็เอานี้แหละเป็น <coughs> เป็นคำอวยพรนะครับนะเป็นใบที่ได้รับ มาจากศาลไทฟงนะครับใบ ประดับ รับนะครับ เรื่องราวที่ร้องทุกข์เข้าไปนะครับนะว่า ต้องดำเนินการคือผิดจริงว่าง่ายๆนะผิดจริง ก็ได้รับเรื่องไปแล้ว ก็เราก็เห็นว่าวันเกิดปีนี้ก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะ <laughs> มีเซอร์ไพรส์นะครับ เขาอาจจะไม่เชื่อนะครับก็แล้วแต่เขานะเขาบอกเขาไม่เชื่อหรอก ก็แล้วแต่นะเราไม่ได้ห้ามว่าเขาจะเชื่อไม่เชื่อนะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไง เขาไม่เคยเชื่อใครอยู่แล้ว คนพวกนี้เชื่อคนยากนะ มีแต่คนอื่นมาเชื่อ แต่เขาไม่เคยเชื่อใคร แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เชื่อก็ มาสินะต้องถามแค่นี้ก็มาสิ แต่มาก็จะได้รู้ไงว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหม ว่าเขาประดับรับฟ้องจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยว ก็ว่ากันไปถ้าไม่มา1 2 3เขาก็จะออกหมายจับอีกนะอีกใบหนึ่งนะ <laughs> ถ้าไม่มาก็รู้สึกว่าจะติดคุกนะครับนะจะโทษปรับทั้งจำทั้งปรับน่าจะประมาณ7 ปี FC นะโอ้โหมันก็ไม่น้อยนะ ไม่น้อยไม่น้อย ถือว่าไม่น้อยนะไม่เกิน7 ปีนะครับ FC เห็นไหมชัดเจนไหม นี่แหละ ก็ถามว่า เขาจะมาไหมแอดว่าเขาไม่มาหรอก เขาก็ยืนหยัดอยู่ได้เสมอว่าเขาจะไม่มา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่มานี่ไงคือเหตุผลนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วไง ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มาก็ไม่เป็นไร แล้วเมื่อวานนี้นะครับ FC นะเมื่อวานเห็น ลูกนอกไส้เขานะครับ เห็นเขาบ่นกันบอกว่า หมานะครับที่เลี้ยงไว้หายให้หายครับมันหายบ่อย ก็คือมันไม่หายได้ยังไง FC ก็มันไม่ได้กินอะไรไง FC เอาไปไว้ในบ้านแล้วก็หมามันไม่ได้กินอะไรมันไม่กินมันก็ต้องออกไปหากินที่อื่นนะ เหรอ คือพูดง่ายๆนะครับ FC เพราะว่าไปให้อาหารนะครับ ไม่ได้ไปซื้อของ <coughs> จริงๆนะ มาจากตลาดเนี่ย มาจากตลาดก็ซื้อของแวะมาให้มันได้ ถูกไหมล่ะแต่อันนี้มา บอกให้มันเนี่ย กินน้ำไปพลางๆก่อนนะ <laughs> หมายังไม่อยู่เลยนะครับจะไปเลี้ยงใครได้ถามหน่อยนะครับมันมีไม่มีหรอกนะจะไปดูแลใครได้นะ หมาก็ยังไปหากินบ้านอื่นน่ะได้ข่าวนะครับว่า ได้ข่าวว่าหมาไปหากินข้าวบ้านอื่นเขานะครับโอ้โหอาการไม่ดีนะมันก็ต้องหากินไปแหละเพราะว่า มันไม่ได้กินข้าวมันหิวทั้งวัน เจ้าของไม่อยู่ทั้งวันแล้วก็ไม่มีอาหารอื่นให้มันกินเนี่ย นะ มันก็หนีสิถูกไหมมันจะอยู่ทำไมมันก็หนีมันอยู่ไม่ได้หรอกหมามันหิวมัน ของแอดนี่กินให้มันเหลือไม่มีหรอกแมวกี่ตัวกี่ตัวก็เลี้ยงเหมือนกันหมดนะครับให้มันกินเต็มที่เลยไอ้เราเป็นของเราไม่มีกินเราไม่เป็นไรแต่ขอให้หมาแมวเนี่ยมันมีกินเราก็พอใจแล้ว รับรองไม่มีอดมีทุกอย่างอาหารมีครบทุกอย่าง อาหารเม็ดก็มีนะครับปลาเปอร์มีทุกอย่างไก่เกยมีให้กิน หมาไม่มีอดแมวไม่มีอดนะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เลี้ยงเขาเนี่ยคุณจะรับเลี้ยงเขาคุณต้องเลี้ยงเขาให้ดี ให้เลี้ยงแบบหากินแบบบุฟเฟ่เนี่ยมันใช่ที่ไหนเลย FC หากินใครกินมันอย่างนี้เหรอ <laughs> ใช่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ไง ก็หากินใครกินมันนะ ก็มันก็ไปหามันก็ต้องออกจากตรงนั้นไปใช่ไหมออกจากบ้านไปมันก็ไปหากินบ้านอื่นเขา นี่แหละ ทำไมเขาถึงหายบ่อยใช่ไหมทำไมถึงเดี๋ยวหายเอ๊ะหมาหายไปไหนหายไปไหนก็เป็นเพราะอย่างนี้ ซื้อไอ้นี่มาก็ได้เงินเขาก็มีเยอะแยะ FC นะ เหนียวขนาดนั้นเชียวหรือ ซื้ออาหารเม็ดมันมาก็ได้ถูกไหมถ้าเราไม่ทำขี้เกียจทำอาหารก็ซื้ออาหารเม็ดมาให้มัน มันก็กินได้ ให้มันกินมันหิวมันก็กินอาหารเม็ดอ่ะ อาหารเม็ดของหมา มันหิวมันก็กินได้แต่นี่ไม่มีอะไรให้มันกินเลย FC มันก็ไปหากินที่อื่นสิ แล้วพอหามันไม่เจอทำไงอ่ะ โอ้เห็นแล้วน่าสงสารนะ FC นะ มันวิ่งออกมานึกว่าจะมีของมาฝากนะแอดได้ไปตลาดแอดจะมีของมาฝากหมาตลอดเลยนะไอ้ฝากแมวเนี่ย หมาก็เหมือนกัน ถ้าไปตลาดเราจะนึกถึงมันเลยล่ะที่ซื้ออะไรไปให้มันกินอะไรอย่างเงี้ยของกินของว่างนะขนาดมันกินมีของอยู่แล้วนะเรายังซื้ออาหารว่างมาให้มันกินเลย มันไปไหนก็แล้วแต่ มันก็ต้องกลับมาอยู่ที่เดิมเพราะอะไรมันไปไหนไกลไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเลี้ยงมันดีไงเราเลี้ยงมันดีมันก็คิดว่าอยู่ก็ ไม่เปียกฝน มีที่นอนมีที่ทุกอย่างมีที่เล่นที่นอนที่กินอย่างดีมันจะหนีไปไหนถูกไหมล่ะสัตว์มันก็รู้อยู่แล้วนะ แต่นี่เลี้ยงแล้วโอ้โห เลี้ยงแบบนี้ <coughs> ใช่ แค่เทใส่ถ้วยไว้ให้มันน่ะอยู่ในบ้านเนี่ยหมามันก็หมาที่อื่นก็เข้าบ้านไม่ได้ถูกไหมล่ะ ก็อยู่ได้ ถึงจะมีอาหาร มันจะเอาออกมาแบบไอ้แบบออโต้ใช่ไหมแบบ automatic อ่ะ เวลาถึงเวลามันก็จะไหลออกมาประมาณหนึ่งก็ตั้งระยะเอาไว้มันก็มีแบบนั้นก็มี แต่แอดไม่มีหรอกแอดก็ทำให้มันกินเองอ่ะทำอาหารให้มันกินอาหารเม็ดก็มี ก็เทเอาไว้ให้มันเลย มันนึกอยากจะกินตอนไหนก็กิน ถ้าเป็นแมวเนี่ยจะกินบ่อยมาก หมาก็กินไม่บ่อยหรอกมันกินอิ่มนึงเนี่ย อิ่มนึงแต่แมวนี่จะกินบ่อยๆ กินไม่เยอะแต่กินบ่อยๆ ก็จะเป็นอย่างนั้นก็มีน้ำมีอะไรรองไว้ให้เรียบร้อยเลยมันอยากกินก็กิน คือมันไม่อดอ่ะเอาง่ายๆ อิ่มแล้วมันก็นอนมันไม่มายุ่งหรอก มันก็ธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้น แต่นี่โอ้โหมันต้องไปหากินที่นู่นที่นี่ FC มันก็ลำบากใช่ไหมล่ะ เกิดเป็นหมาเขานี่โอ้โหโคตรลำบากเลย <laughs> แต่เจ้าของนี่กินดีอยู่ดีได้ถูกไหมล่ะแต่ แปลกไหมเจ้าของกินดีอยู่ดีแต่ว่าหมา <coughs> กินอยู่แบบลำบาก อยู่ไม่ได้หรอกบอกตรงนะครับ